สวัสดีครับ อยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม ดูดุงทอผ้าครับ ดูครับดูครับ โอ้โหสุดยอดแล้วครับทอกับป้า โอ้โหโอ้โห คล่องมากเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านยะพอเนาะครับ ทอขายด้วยเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ดูที่ทอขายนี่เสร็จแล้วครับ โอ้โห เหยียบเหยียบเหยียบ อันนี้จะเป็น แบบทอมือนะครับ เดี๋ยวผมพาไปถามลุงครับว่าตัวเท่าไหร่มาดูชุดครับ โอ้ ชุดสวยมากเลยครับ อันนี้ทอมือทั้งหมดนะครับ อันนี้ผ้าสิ้นครับ เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ผ้าสิ้นครับ ดูครับโอ้โหสวยมากเลยครับ มืดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปถามลุงแกครับ
ให้ลงมาดูเหรอ
ดูชุดครับ
ใจ
ป้า มาบอกหน่อยตัวเท่าไหร่ป้าเผื่อคนสนใจ อันนี้ตัวเท่าไหร่ป้า
เสื้อผู้ชาย250โดมใช้กับปอควายแม่เชียร์
เออ
เนี่ย ปอควายอะไรจ้าปอ ธรรมดาแบบนี้ไม่มีดอกนี่250 แต่ที่มีดอกนี่ 200ของผู้ชายเท่านั้นแหละพวกนี้
อ๋อครับ อันนี้ผู้ชาย ครับ อ๋อ
นี่ของผู้หญิง
ไอของผู้หญิงนี่เท่าไหร่ปะ
นี่ผู้หญิง ว่าคนสมัยนี้ผู้หญิงผู้ชายนี่มันรัวกันหมดแหละ
อ๋อครับครับสวยเนาะอันนี
<laughs> นี่ไง้
ผ้าสิ้นเนาะ
พัด ของผู้ชาย
อันนี้เท่าไหร่ปะ
นี่ของผู้หญิง200
200
180ที่มีดอกนี่มันจะแพงหน่อยนึง
ฮะ
450ไอ้พวกนี้นี่
อ๋อ มันจะต่างกันอยู่ครับเป็นที่มีที่ดอกกับมีลายกับไม่มีลายเนาะ
เยอะแยะเลยนี่ ญาติสะพาย
อืม ฮะ อันนี้ขายที่นี่เหรอปะหรือ
ขายที่นี่เขามีคนมารัก
โอ้มีคนมารับอ๋อคล้ายๆโอท็อปเนาะว่าเนาะอ๋อทอมือ
เขา เวลาเขาแต่งงานเขาก็มาเอา
อืมครับขอบคุณมากครับป้าเดี๋ยวไปดูลุง
เขา อันนี้ของแม่หญิงเท่านั้นแหละ
ทอก่อน
เนี่ย เสื้อนี้ของคนที่เขาแต่งงานแล้ว
เดี๋ยวมาดูลุงทอใหม่ครับ วันนี้ได้กี่ผืนแล้วลุง
ถ้าทำทั้งวันนี่มันก็ได้4-5 ผืนนี้ได้อยู่
เสื้อนี่ตัวหนึ่งนี่ทอกี่วันลุง เสื้อนะเสื้อกับเสื้อใส่เนี่ยที่ทอมือกี่วันลุงเสร็จ
โอ้วันได้สองสามตัวเนาะ
ใช้วัน โอ้วันหนึ่งอะนะโอ้โหสุดยอดเลยครับ
อืม
เราไม่เย็บใส่เลยลุงทอแบบนี้แล้วเราไม่เย็บใส่เลยหรือทอเบ็ดเสร็จเลย
อันนี้เป็น ย่ามนะ
อ๋อ สวยมากเลยครับดูลายครับ ลุงกับป้าครับทอสองคนครับ เดือนหนึ่งนี่ไม่ต้องห่วงครับได้เยอะนะครับ มีคนมารับถึงบ้านเนาะทอเสร็จครับ ดูสไตล์การทอของลุงครับ สุดยอดครับ ดูครับดูครับ แหมคล่องจริงๆครับทอทุกวัน วันหนึ่งนี่2-3ตัวนะครับ ที่ลุงแกทอได้ครับ สุดยอดมากเลยครับ นะครับว่า ผมอยู่39เนี่ยป่ะ ดูครับดูครับ ยอดเลยครับ <laughs> คล่องจริงๆครับทอทุกวันนะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฮ็กบ่าวดอยครับเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ